การปลูกฝังความเมตตาต่อตนเองเพื่อรักษาความสงสัย ครั้งสุดท้ายที่คุณพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาแทนที่จะวิพากษ์วิจารณ์คือเมื่อไหร่ความไม่มั่นใจในตัวเองมักเกิดจากการตัดสินตัวเองอย่างรุนแรงแต่ความเห็นอกเห็นใจต่อตัวเองสามารถรักษาบาดแผลเหล่านี้ได้ dalai lama เตือนเราอย่างชาญฉลาดว่าจงใจดีเมื่อทำได้สิ่งนั้นทำได้เสมอ ส่วนนี้จะสำรวจว่าการเอาใจใส่ตัวเองจะช่วยละลายความไม่แน่ใจในตัวเองได้อย่างไร พระภิกษุเข้าใจว่าความมั่นใจที่แท้จริงเกิดจากการยอมรับและความเมตตาไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบเมื่อพวกเขาทำผิดพลาด หรือรู้สึกไม่มั่นใจพวกเขาจะตอบสนองด้วยความอดทน และการให้อภัยมากกว่าการตำหนิทัศนคติที่มีความเห็นอกเห็นใจนี้สร้างความปลอดภัยทางอารมณ์ ช่วยให้เติบโตแทนที่จะกลัว ความเมตตากรุณาต่อตนเองสอนให้เราปฏิบัติต่อตนเองเหมือนกับที่เราปฏิบัติต่อเพื่อนสนิท นั่นคือด้วยการให้กำลังใจและเอาใจใส่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากความเมตตากรุณาจะทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายในที่รุนแรง ซึ่งยิ่งทำให้ความสงสัยทวีความรุนแรงขึ้นนั้นอ่อนลง และเปิดประตูสู่การเยียวยาและความยืดหยุ่น ลองฝึกเมตตาตนเองอย่างง่ายๆ นั่งเงียบๆ และท่องประโยคเช่น ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัย ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ สังเกตการต่อต้านและตอบสนองอด้วยความเมตตากรุณาการฝึกฝนเมตตาตนเองอย่างสม่ำเสมอจะช่วยปรับความคิดของคุณให้ตอบสนองต่อความสงสัย ด้วยความอดทนและความรัก ซึ่งจะทำให้คุณมีความมั่นใจที่ยั่งยืนจากภายใน